ดวงชะตาของบุคคลที่มีลัคนาอยู่ราศีเมษประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 สำหรับชาวลัคนาเมษในเดือน ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับจริงๆคือตั้งแต่เดือน ตุลาปลายเดือนแล้วนะครับ เรื่องสำคัญ ที่ชาวลัคนาเมษจะต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษก็คือเรื่องของดาวอังคารครับในการที่ดาวอังคารเนี่ยเลข3นะครับ โคจร มาสถิตในราศีกรกฎเนี่ย เป็นการมาอยู่ยาวนะครับ อยู่ยาวนานมาก6 เดือนนะครับ6 เดือนเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ท่านจะต้อง ให้ความสำคัญเป็นพิเศษนะเนื่องจากว่า ถ้าท่านบริหารจัดการผิดพลาดหรือตัดสินใจผิดพลาดเนี่ย จะส่งผลกระทบในทางร้ายนะครับยาวนานเลยนะครับเนื่องจากว่าดาวอังคารเนี่ย ในส่วนหนึ่งนั้นเนี่ยมาจาก ดาวประจำตัวท่านและมาจากส่วนหนึ่งมาจากภพมรณะนะครับมรณะหมายถึงมรดกครับนะมรดก พินัยกรรม และดาวอังคารมาอยู่ในราศีกรกฎเนี่ยเป็นภพพันธุ พันธุก็จะหมายถึงบ้านอาคารที่ดินรถยนต์นะครับเครื่องจักรเครื่องยนต์นะ หมายถึงการลงหลักปักฐานด้วยนะครับนะบางคนตัดสินใจซื้อที่ดินสร้างอาคารอย่างนี้สร้างโรงงานนะสร้างออฟฟิศอย่างนี้นะหรือซื้อบ้านแต่จะซื้อบ้านเนี่ยถ้าตัดสินใจถูก ก็ดีไปนะครับแต่ถ้าตัดสินใจผิดพลาดก็จะเสียหายนะครับนะ ทีนี้ อันนี้เนี่ยดาวอังคารตัวนี้คือยาวเลยนะครับคำทำนายดาวอังคารนี่คือยาวมากครับ ครอบคลุมไปจนถึง ต้นเดือนมิถุนายนเลยนะครับเนื่องจากว่าผมอธิบายนิดนะดาวอังคารตัวนี้ปกติดาวอังคารนี่ก็เกือบ2 เดือนย้ายราศีถ้าเดินปกตินะครับแต่มารอบนี้เนี่ย ดาวอังคารเนี่ย เดือนพฤศจิกานี้ก็อยู่ ราศีกรกฎทั้งเดือนธันวาก็ยังอยู่ทั้งเดือนนะครับ มกราเนี่ย ก็ยังอยู่นะครับจนถึงวันที่25 มกราคมปีหน้านะครับ ถึงจะย้ายราศีนะครับ แต่เป็นการถอยหลังนะเป็นการเดินผิดปกติครับถอยหลังจนข้ามไปอยู่ในราศีมิถุนนะครับราศีมิถุนเลย แล้วก็ ถอยหลังเรื่อยๆนะครับจนถึงวันที่14 มีนานะครับถึงจะเริ่มเดินหน้านะครับนะเริ่มเดินหน้าที่อยู่ในราศีมิถุนเนี่ยนะ เดินหน้ามาเรื่อยจนถึงวันที่1 เมษายนนะครับ1 เมษายนปีหน้านะครับถึงจะ โคจรเข้ามาสถิตในราศีกรกฎภพพันธุนี่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้เลยไปจนถึงวันที่6 มิถุนายนนะครับ6 มิถุนายน ดาวอังคารตัวนี้ถึงจะโคจรย้ายมาอยู่ในราศีสิงห์เป็นภพปุตตะนะครับสรุปง่ายๆเอาเลขกลมๆนะดาวอังคารอยู่ในราศีตรงนี้6 เดือนนะครับ6 เดือน ดังนั้นเนี่ย จะต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษนะครับ อันนี้ดาวอังคารนี่ถ่ายยาวได้นะครับ แต่ทีนี้เอาเฉพาะเดือนพฤศจิกายนนี้นะ ในเรื่องความรักเป็นยังไงครับคู่ของคนรัก ผมมองดูแล้วเนี่ย ก็ยังพึ่งพาอะไรยังไม่ค่อยได้นะครับถึงแม้ดาวศุกร์เนี่ยวันที่9 9 พฤศจิกาเนี่ยดาวศุกร์ดาวคู่ครองเนี่ยครับโคจรเข้าไปอยู่ในราศี ธนูนะครับ ซึ่งเป็นได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับตำแหน่งที่ดีและอยู่ภพเรือนที่ดีเนี่ย แต่เนื่องจากว่าดาวศุกร์ตัวนี้ก็ถูกดาวเสาร์ดาวอื่นเบียนอยู่นะครับเบียดเบียนอยู่ ก็ยังพึ่งพาอะไรยังคู่ครองอะไรยังไม่ได้เท่าไหร่นะครับ ส่วนเรื่องบุตรบริวารก็มีโอกาสเจ็บป่วยนะครับเจ็บป่วยอุบัติเหตุบางคนมีลูกจ้างพนักงานอาจจะลาออกอย่างนี้นะครับหรือลูกจ้างเจ็บป่วยอย่างนี้แบบนี้ก็ได้ แต่สิ่งที่ดีในเดือนนี้นะครับเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ช่วงต้นเดือนนะพฤศจิกายนเนี่ยดาวเสาร์ดาวการงานนะครับโคจรเดินหน้านะครับหลังจากที่โคจรถอยหลังผิดปกติมาหลายเดือนนะครับ ก็เท่ากับว่าเดือนนี้ก็มีข่าวดีเป็นเรื่องดีคือ เรื่องงานธุรกิจ ขยับขยาย เดินหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อไปรายละเอียดนะครับ เอาที่ดาวอังคารก่อนนะครับดาวอังคารเนี่ยโคจรเข้ามาอยู่ในราศีกรกฎเนี่ยตั้งแต่วันที่19 ตุลานะครับแล้วก็อยู่ยาวเลยนะครับไปจนถึงนู่นนะ6 มิถุนายนปีหน้านะครับถึงจะย้ายราศีนะครับ 6-7 เดือนนู่นนะที่อยู่ตรงนี้นะครับ 6-7 เดือนนะครับ ทีนี้ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเดี๋ยวก่อนนะ ดาวอังคารนี้ส่วนหนึ่งมาจาก ดาวประจำตัวอีกส่วนหนึ่งก็มาจากมรณะครับมรณะหมายถึงอะไรครับ มรณะหมายถึงมรดกพินัยกรรมอย่างนี้ การเจ็บป่วยอุบัติเหตุหรือการรักษาพยาบาลนี้ก็ได้นะครับ ประกันทุกชนิดครับประกันภัยประกันอุบัติเหตุนะครับ ได้หมดเลยนะครับประกันวินาศภัยอะไรได้หมดนะครับ และ ดาวอังคาร มาอยู่ในภพพันธุพันธุหมายถึงอะไรครับหมายถึงบ้านหรืออาคารทุกชนิดนะครับ ที่ดิน รถยนต์ยานพาหนะเครื่องจักรเครื่องยนต์อะไรพวกนี้นะครับหมายถึงบิดามารดาด้วยนะครับพันธุว่าบิดามารดาด้วยนะรวมทั้งหมายถึงญาติด้วยนะครับ และดาวอังคารตัวนี้เล็งไปที่ราศีมังกรราศีมังกรเป็นภพพันธุดังนั้นดาวอังคารย้ายครั้งนี้ส่งผลต่องานธุรกิจท่านด้วยนะครับ ต่องานธุรกิจท่านด้วยดาวเสาร์ตัวนี้มาอยู่ในภพลาภะส่งผลกระทบถึงรายได้ รายรับรายจ่ายของท่านด้วยนะครับส่งผลถึงการเงินด้วยนะครับถึงการเงินด้วย การเงินการลงทุนด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงว่า เราจะได้รับประโยชน์หรือรับโทษ จากดาวอังคารย้ายมาอยู่ในราศีกรกฎครั้งนี้ครับ วิธีง่ายๆนะครับจริงๆมันต้องดู มันเป็นดวงสาธารณะนะครับ ต้องบอกก่อนนะเป็นการดูดวงแบบสาธารณะดาวจรนะครับ เพราะพื้นดวงแต่ละคนเนี่ยถึงแม้จะมีลัคนาเมษเหมือนกันเนี่ยมันไม่เหมือนกันหรอกครับนะบางคนก็ตรงบางคนก็ไม่ตรงนะครับนะมันดูทักษะด้วยส่วนใหญ่ผมใช้ทักษะนะครับ เราจะรู้ได้ถ้าดาวอังคารปีนี้นะครับในขณะที่เอางี้ ในระหว่างที่ดาวอังคารโคจรอยู่ในราศีกรกฎภพพันธุโคราศีเมษนะครับ ถ้าในระหว่างที่ดาวอังคารอยู่ราศีเมษนี้ ดาวอังคารโคจรมาทักษาจรที่ดีนะครับ ก็คือไม่ใช่เป็นกาลีนะครับ ก็จะได้รับประโยชน์จากดาวอังคารตรงนี้ครับ เช่น 1 ข้อดีนะครับ ท่านจะได้มรดกครับนะ มรดกตรงนี้สัมพันธ์กับเรื่องของบ้านครับ บ้านหรืออาคาร มรดกเป็นบ้านเป็นอาคารครับนะ บางคนก็ได้เครื่องจักรได้รถยนต์อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องดีนะครับ บางคนก็ได้เบี้ยประกันคืน ได้เงินประกันคืนอย่างนี้นะ เงินครบกำหนดจ่ายอะไรเกี่ยวกับชีวิตประกันอะไรก็แล้วแต่ได้คืน อันนี้เป็นเรื่องดีจากดาวอังคารย้าย ราศีแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าดาวอังคารโคจรมาดีครับ ข้อดีประการที่2นี่คือบางคนก็มีการสร้างบ้านไง เพราะพันธุว่า บ้านนะครับ บางคนก็ซื้อบ้านสร้างบ้านอย่างนี้นะ สร้างโรงงานสร้างออฟฟิศอย่างนี้ ก็ได้นะครับนะครับ หรือบางคนก็ ซื้อรถยนต์ซื้อเครื่องจักรเครื่องยนต์แบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ข้อดีหลักๆนะมันจะมีอยู่2ประการนะครับ จากการที่ดาวอังคารมาอยู่ตรงนี้นะ ถ้าดาวอังคารไม่เป็นกาลกินีจรปีนะครับ ตรงกันข้ามครับสำหรับบางคนลัคนาเมษที่ดาวอังคาร ปีนี้นะครับ หรือ ผมใช้คำว่าหรือนะครับ เพราะว่า ลัคนาเมษเหมือนกัน แต่ว่าคนเกิดแต่ละเดือนไม่เหมือนกันนะครับ บางคนเกิดเดือนมกราบางคนเกิด กลางเดือนเกิดเมษาพฤษภามิถุนาอย่างนี้ บางคนเกิดปลายเดือนพวกตุลาพฤศจิกาธันวาอย่างนี้นะครับ ผมใช้คำว่าบางคนที่ในขณะที่ดาวอังคารโคจรอยู่ในราศี กรกฎภพพันธุเนี่ย ถ้าสภาพดาวอังคารเนี่ย เป็นกาลกินีจรนะครับ หรือเป็นกาลีจรเนี่ย ก็จะส่งผลเสียนะครับ เสียประการที่1ก็คือว่า จะมีเรื่องของการที่ว่ารื้อหรือซ่อมนะครับ ตัวบ้านตัวอาคารนะครับ เนื่องจากว่าเกิดความเสียหายนะครับนะบางคนก็ซ่อมยานพาหนะนะครับ ซ่อมเครื่องจักรเครื่องยนต์ครับ ก็คือสรุปคือว่าต้องเสียเงินครับนะครับ เสียเงินเสียเวลานะครับ นี่คือผลร้ายจากการที่ดาวอังคารโคจรมาร้ายนะครับ เป็นกาลีจรนะครับ ในขณะที่ดาวอังคารสถิตอยู่ในภพพันธุนะ ข้อเสียประการที่2ครับ เกิดเรื่องเดือดร้อนวุ่นวายในเรื่องของมรดกพินัยกรรมครับนะ เพราะดาวอังคารส่วนนี้ ส่วนหนึ่งก็มาจากมรณะครับ ก็เกิดเรื่องวุ่นวายเดือดร้อน ในเรื่องของมรดกพินัยกรรม หรือการประกันอะไรต่างๆ เช่น ประกันชีวิตประกันภัยเนี่ย เกิดการ ทะเลาะวิวาท เกิดการขัดแย้งกับบริษัทประกันกับตัวแทนอย่างนี้ก็ได้นะครับ ข้อเสียประการที่3นะครับ ระวังการเจ็บป่วยนะครับ หรือระวังอุบัติเหตุ ทั้งอุบัติเหตุการเจ็บป่วยที่เกิดจากตัวเราเองนะครับนะ จากตัวเราเองนะครับ และเกิดกับ บิดามารดาครับนะ เพราะพันธุไปว่าบิดามารดานะครับ ในขณะที่ดาวอังคารสถิตอยู่เนี่ยนะครับ ถ้าให้โทษก็ระวังการเจ็บป่วยอุบัติเหตุ หรือการถูกหลอกถูกโกงก็ได้นะครับมรณะว่าการถูกหลอกถูกโกงครับ เราอาจถูกหลอกถูกโกงก็ได้ หรือบิดามารดาเราอาจถูกหลอกถูกโกงก็ได้ เกิดอุบัติเหตุก็ได้ เจ็บป่วยก็ได้ ก็ต้องเสียเงินนะครับนะ ถูกหลอกถูกโกงคือเสียเงินนะครับ ข้อเสียประการต่อมาประการที่4นะครับนะ บางคน ดาวอังคารจรมรณะเนี่ยไปซื้อบ้านซื้อที่ดินหรือซื้อรถยนต์ซื้อเครื่องจักรเครื่องยนต์เนี่ย ก็เกิดความเสียหายตามมาภายหลังครับเช่นซื้อบ้านเนี่ยพอเข้าไปอยู่ปุ๊บโอ้บ้านมีปัญหาอย่างนี้ตัวบ้านมีปัญหาตัวอาคารมีปัญหานะครับนะซึ่งมารู้ทีหลังนะครับบางคนไปซื้อรถยนต์เนี่ยมารู้ทีหลังโอ้ รถย้อมแมวอย่างนี้นะครับ เป็นไปได้นะครับ อันนี้ คำทำนายเฉพาะดาวอังคารนี้ยาวไปเลยครอบคลุมไปจนถึงโน่นนะ ต้นเดือนมิถุนายนเลยนะครับ นะครับ ทีนี้ มาเรื่องดีบ้างครับนะ ดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์นี่ต้นเดือนพฤศจิกายนนี่นะครับโคจรเดินหน้านะครับก็คือดาวการงานโคจรเดินหน้าดาวการงานอยู่ในภพลาภะลาภะแปลว่ารายได้ความสำเร็จนะครับ หรือกำไรก็ได้ นะ ก็เท่ากับว่างานจะเริ่มเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับเจริญเติบโตมีความก้าวหน้าพัฒนาอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือในเรื่องงานเนี่ยในตัวของมันเองนะดีนะครับนะ แต่ถ้ามามององค์ประกอบในเรื่องการงานการธุรกิจเนี่ยมันก็ต้องมีบุตรมีลูก มีลูกจ้างมีลูกน้องมีพนักงานมาร่วมด้วยครับพอมามองมาเล่มองดูโอ้ลูกจ้างพนักงานก็ตำแหน่งนิดนะครับประสิทธิภาพของบุตรของลูกเราของลูกจ้างพนักงานเนี่ยมันไม่เต็มร้อยนะครับดังนั้นการจะมาหวังพึ่งพา จากบุตรบริวารลูกจ้างเราเนี่ยยังไม่ได้นะครับยังไม่ได้นะครับ และวันที่16นะครับ16พฤศจิกายนเนี่ย ดาวอาทิตย์หมายถึงบุตรหมายถึงบุตรลูกจ้างพนักงานเนี่ยโคจรตกมรณะอีกบุตรลูกจ้างพนักงานเจ็บป่วยอุบัติเหตุหรือ ลาออกอย่างนี้ นะครับ ดังนั้นเนี่ยไอ้ตัวงานมันดีมันเริ่มเดินหน้าแต่ว่ามันติดปัญหาที่ลูกน้องลูกจ้างพนักงานนี่นะครับคนที่มีสัตว์เลี้ยงนะครับ ดาวอาทิตย์เนี่ยปุตตะแปลว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยดาวสัตว์เลี้ยงตกมรณะคือสัตว์เลี้ยงเจ็บป่วยอ้าวเสียเงินอีกแล้วเสียเวลาอีกแล้วนะครับนะครับ การดำเนินธุรกิจจะมาหวังคู่ครองนะครับสภาพคู่ครองนะครับเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยคู่ครองเนี่ยครับช่วง 1-8 เนี่ยดาวศุกร์ดาวคู่ครองก็ไปตกมรณะอีกคู่ครองเจ็บป่วยคู่ครองถูกหลอกถูกโกงถูกเอารัดเอาเปรียบ นะครับ เป็นไปได้หมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยช่วงต้นเดือนเนี่ย จะมาหวังคือสรุปเนี่ยงานธุรกิจเนี่ยทั้งเดือนนะครับทั้งเดือนพฤศจิกายนเนี่ยการจะมาหวังความสำเร็จ หวังความร่วมมือหวังการสนับสนุนผลักดันจากบุตรจากบริวารจากลูกจ้างแม้แต่จากคู่ครองของเราเนี่ยยังได้ไม่เต็มร้อยครับถึงแม้ วันที่9มิถุนายน9พฤศจิกายนเนี่ยดาวศุกร์นะเลข6ไทยนะครับ ซึ่งหมายถึงคู่ครองเนี่ยโคจรเข้าไปอยู่ในราศีธนูภพสุภะได้ตำแหน่งมหาจักรตำแหน่งที่ดีนะครับ ก็ คู่ครองรักก็ยังช่วยได้ไม่เต็มที่นะครับประมาณสัก 60-70% นะครับนะครับดีไหมดีนะครับนะแต่มันดีไม่เต็มร้อยนะครับเนื่องจากว่าดาวศุกร์เนี่ยก็ยังถูกดาวเสาร์ถูกดาวอื่นๆเนี่ย นะดาวเสาร์โยกหน้าเนี่ยก็เขาเรียกว่าถูกดาวเสาร์เบียนอยู่นะครับนะครับ ก็ยังดีไม่แท้นะครับยังหวังพึ่งพา บุตรบริวารลูกจ้างหรือไม่จากคู่ครองยังไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยท่านจะต้องอดทนนะครับผมวิจารณ์ตรงไปตรงมานะครับถูกผิดยังไงท่านพิสูจน์ดูเองนะครับนะครับ มันจะเกิดหนักๆนะแล้วก็เรื่องงานเนี่ยปัญหาเรื่องบุตรบริวารลูกจ้างแล้วก็อะไรพวกนี้ เรื่องคู่ครองคนรักด้วยนะมันจะเป็นชัดๆก็ช่วง1 ถึง 15อย่างนี้ดีกว่า1 ถึง 15 พฤศจิกายนนะช่วง ต้นเดือนเนี่ยนะครับครึ่งเดือนแรกนะครับของเดือนนะอย่างนี้ดีกว่านะครับ ทีนี้ มาวิเคราะห์วิจารณ์ดาวศุกร์ดาวอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์ตั้งแต่1 พฤศจิกาถึง15 พฤศจิกายนนะครับเพราะว่า ดาวอาทิตย์เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะย้ายทุกกลางเดือนนะครับนะครับดาวอาทิตย์มันจะไม่มีการมาเดินหน้าถอยหลังเหมือนดาวอื่นไม่มีนะครับ ทีนี้ดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้นะครับ ดาวอาทิตย์มาจากเจ้าเรือนที่ดีนะครับ นะครับแต่ว่าได้ตำแหน่งนิดนะครับได้ตำแหน่งนิด ก็คือช่วงวันที่1ข้อเสียนะครับช่วง1 ถึง 8เนี่ยระวังคู่ครองแฟนคนรักนะครับนะ อันนี้ผมจะทายร่วมกับไอ้ที่ดาวศุกร์เลยนะเพราะว่า ดาวอาทิตย์เนี่ยมาอยู่ในเรือนดาวศุกร์แล้วดาวศุกร์เนี่ยดาวเจ้าเรือนเนี่ยมาอยู่ในมรณะนะครับนะ ดังนั้นเนี่ยบุตรบริวารลูกจ้างกับคู่ครองเนี่ย นะผมจะทายพ่วงกันเลยนะครับ ช่วงวันที่1 ถึง 8นะครับคู่ครองคนรักหรือแฟนคนรักเนี่ยสภาพไม่ค่อยดีนักครับอาจเจ็บป่วยหรือถูกเอารัดเอาเปรียบหรือทางหนักหรือแฟนคนรักอาจถูกหลอกถูกโกงก็ได้ซึ่งช่วงนี้ไอ้พวกแชร์ลูกโซ่อะไร หลอกลวงออนไลน์มันเยอะนะครับนะ สารพัดนะหลอกซื้อสินค้านะผมก็โดนบ่อยๆไอ้พวก call center นะครับนะครับมันไม่หมดไม่สิ้นหรอกนะครับ สรุปในเดือนนี้ท่านจะมาคาดหวังความสำเร็จจากคู่ครองคนรักยังไม่ได้นะครับนะแม้แต่จากบุตรบริวารลูกจ้างด้วยนะครับ และดาวอาทิตย์ตรงนี้ มาจากปุตตะปุตตะแปลว่าผู้เยาว์ผู้น้อยเด็กนะครับมาอยู่ในปัตตานีปัตตานีแปลว่า ความรักคู่ครองนะครับ ความรักในเดือนนี้เป็นยังไงบ้างครับ คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วก็แฟนคนรักอาจเจ็บป่วยนะครับนะเจ็บป่วยอุบัติเหตุหรือถูกหลอกถูกโกงนะครับส่วนคนโสดเนี่ย ดาวอาทิตย์มาอยู่ตรงนี้อาทิตย์เล็งลัคนาเนี่ยมันได้ตำแหน่งนิดนะมันตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับนะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันไม่มี สง่าราศีซะเลยครับ อาทิตย์มาจากปุตตะก็เขาเรียกว่าผู้เยาว์นะอายุน้อย ก็คือว่าคุณภาพดวงดาวเนี่ยมันเป็นความรักที่ฉาบฉวยนะความรักที่ไม่มั่นคงนะครับ ฉาบฉวยไม่มั่นคงครับสรุปคือมันเป็นความรักที่ไม่มีคุณภาพนะครับนะสำหรับคนโสดนะครับ นะครับท่านตัดสินใจเองนะครับทีนี้ ดาวที่จะวิเคราะห์วิจารณ์ต่อไปนะครับดาวกลุ่มนี้เนี่ยโอ้โหแสดงว่าเห็นไหม พุธ เกตอย่างนี้ตกมรณะอย่างนี้ เห็นไหมครับเนี่ยตั้งแต่ต้นเดือนยันกลางเดือนยันปลายเดือนเลยอย่างนี้ดาวมากองอยู่อย่างนี้นะครับกองอยู่อย่างนี้ และเล็งไปที่ดาวพฤหัสกับดาวมฤตยูที่อยู่ในภพกระดุมพระไปว่าภพการเงินด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย การเงินต้องมีเรื่องสะเทือนบ้างนะการเงินต้องสะเทือนบ้างนะต้องมี action บ้างละนะครับนะครับ ดาวศุกร์ดาวพุธดาวเกตที่อยู่ในภพมรณะเนี่ยส่งผลยังไงบ้างครับนะ การที่ดาวหลายดวงครับมาชุมนุมอยู่ในภพมรณะเนี่ยมันต้องมีผลเสียนะครับเสียประการที่หนึ่งนะครับนะท่านจะเบื่อเซ็งนะครับเบื่อเซ็ง นะมีผลเสียในเรื่องของการพูดการเจรจา เสียเปรียบนะครับนะ เรียกว่าจะพูดเจรจาในช่วงนี้นะต้องระมัดระวังนะยิ่งเขาเรียกว่า พูดอย่างเขาเข้าใจอีกอย่างหนึ่งอย่างนี้นะครับ ทำให้เกิดความเดือดร้อนเกิดความวุ่นวายนะครับบางทีก็ทะเลาะอะไรกันตามมานะครับนี่เกิดความเสียหายเรื่องคำพูดนะ นั้นต้องระมัดระวังคำพูดเป็นพิเศษนะครับนะครับสติปัญญาปฏิภาณไหวพริบอะไรพวกนี้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันต่ำกว่ามาตรฐานนะครับนะเรียกว่าช่วงนี้นะครับ ข้อเสียประการต่อมาครับพี่น้องที่เกิดตามกันมาของท่านหรือเพื่อนฝูงของท่านเนี่ยอาจเจ็บป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุก็ได้นะหรือถ้ายังหนักถูกหลอกถูกโกงนะครับนะข้อเสียประการต่อมานะครับนะ ท่านจะเบื่อหน่ายครับ เบื่อหน่ายต่อการที่ท่านจะต้องไป ออกงานสังคมส่วนรวมนะสังคมสมาคมพวกนี้นะเดี๋ยวก็ อย่างมรณะเนี่ยมรณะมันก็ตรงตัวนะความตายนะครับเดี๋ยวก็ไป งานสังคมอะไร ไปสวดศพไปเผาศพนะหรือไปเยี่ยมผู้ป่วยอย่างนี้นะมันอาจจะบ่อยชุกชุมนะนะครับมันก็จะเบื่อเซ็งนะครับไม่ไปก็ไม่ได้นะครับมันเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ผมวิจารณ์แบบตรงไปตรงมาผมวิจารณ์สไตล์นี้นะครับ นะครับ ดีผมก็ทายดีนะครับนะเสียผมก็ทายเสียนะครับ นะครับผมไม่ทายอวยนะครับนะพยายามจะอวยเหมือนกันนะ อันนี้ก็ได้อวยหน่อยนะคือทายดีนะครับ ดาวเสาร์โคจรเดินหน้าอยู่ในภพลาภะเนี่ยมันก็ต้องทายดีไว้ก่อน นะครับ งานธุรกิจเดินหน้าแต่มันเสียตรงที่ว่าบุตรบริวารลูกจ้างหรือคู่ครองเนี่ย มัน ช่วยไม่เต็มที่นะมีปัญหางี้ดีกว่านะครับ ทีนี้นะครับดาวอาทิตย์ ในวันที่16เนี่ยดาวอาทิตย์เลขหนึ่งนี่นะครับจะโคจรออกจาก ภพที่ดีคือภพปัตตนิโคจรเข้าภพมรณะที่ราศีพิจิกนะครับแล้วก็อยู่ยาวจนถึงสิ้นเดือนนะครับ ก็ต้องทายเสียนะครับนะครับทายเสียนะครับ อาทิตย์ปุตตะปุตตะก็ลูกบุตรบริวารลูกจ้างนะครับพนักงานสัตว์เลี้ยงนะครับ บอกนั้นนะก็เจ็บป่วยอุบัติเหตุอย่างนี้นะครับหรือถูกหลอกถูกโกงก็ได้ถูกเอารัดเอาเปรียบก็ได้คนที่มีลูกจ้างพนักงานก็อาจจะลูกจ้างลาออกอย่างนี้ ก็ต้องหาลูกจ้างใหม่นะครับมาเทรนมาฝึกงานใหม่อีกแล้วนะครับนะปวดหัวอีกแล้วนะครับ นะปุตตะแปลว่าการเสี่ยงโชคนะครับ สายเสี่ยงโชคสายพนันเนี่ย ดวงดาวโคจรแบบนี้นะครับ เสียครับนะบอกเลยเสียครับ นะครับไม่ควรเล่นนะไม่ควรไปเสี่ยงโชคนะครับ นะครับ ทีนี้เพิ่มเติมคำทำนายนะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ยังพึ่งพาการสนับสนุนช่วยเหลือจากคู่ครองคนรักจากบุตรบริวารยังไม่ได้นะครับนะถึงแม้ดาวศุกร์เนี่ยจะ ตั้งแต่วันที่ 9 เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนครับเป็นมหาจักรก็ตามนะครับนะช่วยได้ไม่เต็มที่ครับนะช่วยได้ไม่เต็มที่นะครับ ทีนี้ ถ้าจะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้อยู่นะดาวศุกร์โคจรเข้าอยู่ภพสุภะเนี่ย จะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ ขอการสนับสนุนช่วยเหลือ ได้ครับนะได้นะครับถือว่าได้ถือว่าดีอยู่นะครับ และก็ช่วงระหว่างวันที่1ถึง8พฤศจิกายนนะครับนะไม่มีเหตุให้มีความเสียหายในเรื่องการเงินนะครับอันนี้ต้องระวังนะ1ถึง8พฤศจิกายนเนี่ย ระวัง ความเสียหายในเรื่องของการเงินคือเรียกว่าการเสียเงิน เหมือนถูกบังคับอ่ะหรืออยู่ในภาวะจำยอมต้องเสียเงินนะครับนะครับดังนั้น1ถึง8เนี่ยการจะตัดสินใจในเรื่องการเงินเนี่ยต้องพินิจพิจารณาให้รอบคอบนะครับนะ อย่างไรก็ ปุ๊บปั๊บมีเหตุมาตัดสินใจจ่ายเงินเลยไม่ได้ครับวิธีแก้คือต้องดีเลย์ไว้ก่อนนะ อย่าปุ๊บปั๊บตกปากรับคำก่อนนะเรียกว่าภาคเศษหรือว่าขอไปคิดดูก่อนนะครับ นี่คือวิธีแก้นะครับวิธีแก้ดวงนะครับ สรุปในเดือนนี้นะครับผมทำจุดประสงค์ทำคลิปนี้ก็เพื่อเตือนนะครับ เรื่องเดียวคือเรื่องดาวอังคารนะเพราะว่าดาวอังคารนี่อยู่ยาวเลยนะครับ อยู่ยาวตั้งแต่ 19 ตุลาไปจนถึง 6 มิถุนายนปีหน้านะถึงจะออกจากไอ้ที่ ราศีกรกฎเนี่ยนะครับเข้าสู่ราศีสิงห์นะดังนั้น เรื่องมรดกเรื่อง จะตัดสินใจซื้อรถซื้อเครื่องจักรจะซื้อบ้านซื้อที่ดินเนี่ยจะสร้างโรงงานสร้างออฟฟิศเนี่ย ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับนะตัดสินใจถูก ก็รอดตัวไปครับตัดสินใจผิดพลาด บริหารจัดการผิดพลาดก็เดือดร้อนนะครับนะครับไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับนี่คือจุดประสงค์การทำเพื่อเตือนนะครับทำเพื่อเตือนนะครับนะเอาละครับ ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะครับเป็นคำทำนายแบบดาวจรสาธารณะครับไม่ได้เจาะจงดวงใครนะครับก็จะมีบางคนตรงบางคนไม่ตรงนะครับท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวครับแอดไลน์มานะครับนะแอดไลน์ตรงนี้นะครับ ผมส่งรายละเอียดไปให้ผมรับดูดวงทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับนะ ดูคลิปแล้วก็กรุณาช่วย กดไลค์ด้วยนะครับนะแล้วก็ขอบคุณท่านที่ กดติดตามช่องผมนะครับนะขอบคุณครับสวัสดีครับ